โอ้โหรถแมคโครตักใหญ่เลย
รถอะไรจอดที่หลวงหลวง
รถอะไรครับ
รถรถตางรถไมคโคร
โอ้โหใหญ่ปะ
อันจะไปจางรถไมคโครที่อุ่น
โอ้โห โอ้โหมีกี่คันนั่นน่ะในมือเจลาล่ะ
ตรงนี้นี้รถ รถเอาฟุตบอล
รถเอาฟุตบอล
รถตักฟุตบอล
โอ้ยระวังล้มลูกระวังล้มนั่งลงนั่งลง
อันนี้รถเอาฟุตบอล
อุ้ยเจลลี่กินไม่ได้ลูก
รถเอาฟุตบอลอย่างนี้
เอาไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆนะลูก เล่นด้วยกันเบาๆ ดูน้องมอง
อันนี้ไหม
ดูน้องมองลูกบอลนี่อุ้ย
ว้าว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  เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ว้าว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 
อะไรเจลลี่ เจลลี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังอุ้ย